สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong อย่างที่ทราบกันว่าลัทธิกินน้อยอิ่มนาน กินวันละมื้อกำลังแพร่ไปอย่างรวดเร็ว ราวกับไฟลามทุ่งในประเทศไทยขณะนี้ คนหันมากินวันละมื้อมากขึ้น ไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจ แต่ว่ามันดีต่อสุขภาพ คนที่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีก็หันมากินวันละมื้อ แต่สิ่งที่ผมจะบอกในคลิปนี้ก็คือสิ่งที่เสียใจ เริ่มจากที่หมอเตือนว่าผมจะหัวใจวายภายในสามปีกับลัทธิสุดโต่ง ลัทธิที่ไม่สนับสนุนให้คนกินยากลุ่มสแตตินส์หรือยาลดไขมันเลวของหมอ สำหรับคนที่ไม่ได้ชมคลิปก่อนหน้านี้ผมอยากให้คุณดูคลิปก่อนหน้านี้โดยการกดสัญลักษณ์ Loy Academy แล้วก็เลื่อนไปดูที่ Playlist มีคลิปชุดสุขภาพก่อนหน้านี้ถึง สามสิบเก้า คลิปและผมพยายามอ่านทุกคอมเมนต์ แต่ว่าคอมเมนต์ที่จะโผล่มาให้ผมเห็นก่อนก็คือคอมเมนต์ของคนที่เป็นสมาชิก มีสัญลักษณ์เหล่านี้อยู่ที่ท้ายชื่อเขา ก็คือคนที่กดปุ่มจอย ซึ่งคุณอาจจะไม่เห็นใน iPhone หรือ Apple ไอ้เรื่องหัวใจวายนั้นหมอเขาผูกกับค่าไขมันในเลือด เริ่มตั้งแต่ค่าคอเลสเตอรอล ต่อมาเขาก็บอกว่าไอ้คอเลสเตอรอลนั้นมันมีดีมันมีเลว ไอ้คอเลสเตอรอลที่ว่าเลวเขาเรียกว่า แอล ดี แอล ถ้าต่ำกว่าร้อยหมอเขาก็ happy ถ้าสูงกว่าร้อยเขาก็บอกว่าคุณมีความเสี่ยง และถ้าเกิดเกินหนึ่งร้อยหกสิบเมื่อไหร่เขาก็จะจับคุณกินยา หรือบังคับให้คุณซื้อยามากิน รวมถึง total cholesterol หรือคอเลสเตอรอลรวม เขาบอกว่าคนปกตินั้นต้องไม่เกินสองร้อย ถ้าเกินสองร้อยเมื่อไหร่ก็ถือว่ามีความเสี่ยง และยิ่งคนที่เกินสองร้อยสี่สิบต้องบังคับให้กินยา Total Cholesterol ของผมนั้น สองร้อยแปดสิบเก้า ขณะที่ แอล ดี แอล ของผมซัดเข้าไป สองร้อยห้า ตามรูปนี้ตามตำราที่แพทย์เขาเรียนมา เขาก็บอกว่าผมเนี่ยอยู่ในภาวะความเสี่ยงสูง ไม่ใช่แค่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ ไปนิดหน่อย ซัดเข้าไป สองร้อยห้า ผมมีโอกาสหัวใจวายว่างั้นเถิดภายใน สาม ปี เรียกว่าเสี่ยงหัวใจวายตาย แต่นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว เป็นคำเตือนเมื่อ สิบ ปีก่อน ปัจจุบันผมทำสถิติใหม่ คอเลสเตอรอลรวมของผมนั้น สี่ร้อยสิบสี่ ขณะที่ แอล ดี แอล ซัดเข้าไป สามร้อยสามสิบเอ็ด และเหตุผลที่ผมเสียใจและออกคลิปนี้ก็คือ ผมอะไม่ตาย แต่หมอที่เตือนผมเมื่อ สิบ ปีก่อนได้เสียชีวิตแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏในตำรา มันไม่ใช่ว่าเชื่อถือได้ ตำราถ้าเกิดมันผิดมันก็ต้องเขียนใหม่ แอล ดี แอล นั้นมันมีทั้งตัวเลวและตัวดี ผมได้อธิบายเอาไว้ก่อนหน้านี้ มันมี Pattern A ซึ่งเป็นตัวดี เป็นตัวที่ฟู กับตัวที่แคะแก่น หรือ Pattern B ถ้าคุณเข้าแลบราคาแพงเขาก็จะนับเขาเรียกว่า particle count ให้ดูว่าไอ้ แอล ดี แอล ที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็น pattern แบบไหน มันเป็นแบบเร็วมากน้อยแค่ไหน และถ้าเกิดคุณมีสตังค์นะ คุณหาซื้อ extra virgin olive oil เอาของแท้ ถ้าเกิดคุณหาซื้อไม่ได้ก็ลองติดต่อไลน์ตามที่เห็น ของแท้ถ้าเกิดคุณเอาไปแช่ตู้เย็นมันจะเป็นไข รสชาติมันหอม กลืนง่าย ไม่บาดคอแบบของปลอมหรือของปลอมปน สิ่งที่ผมชอบพูดก็คือความเข้าใจผิด ผมต่อสู้กับน้ำมันพืชขวดใส ผมไม่สนับสนุนให้คนกินน้ำมันพืชขวดใส และหันมากินน้ำมันหมู และความเข้าใจผิดอีกอันนึงก็คือปลากระป๋อง เขามองว่าเป็นอาหารจังฟู้ดที่ไม่ควรกิน แต่ว่าปลากระป๋องที่ได้มาตรฐาน ส่งออกไปอเมริกาในยุโรปถือว่าเป็น superfood เป็นของดี และด้วยความร่วมมือความกรุณาของบริษัทไทยยูเนียน ก็ผลิตตามมาตรฐานในประเทศพัฒนาแล้ว ตามสเปคตามรสชาติที่ผมกำหนด ถ้าคุณสนใจก็ติดต่อที่ ไลน์ at Loy's Choice ตามสไลด์ที่เห็น และก่อนที่จะกินยากลุ่มสแตตินถ้าเกิดคุณจะต้องเถียงหมอ คุณจะต้องไปตรวจ ที ซี Scan ดูที่หลอดเลือดในหัวใจเลย ว่ามันมีแคลเซียมเข้าไปเกาะไหม ยอมจ่ายตังค์สูงหน่อยเอาให้ชัวร์ก่อนที่จะกินยา เพราะยากลุ่มสแตตินไปลดประสิทธิภาพของตับในการผลิตคอเลสเตอรอล เรียกว่ามันลดหมด แอล ดี แอล เอช ดี แอล วี แอล ดี แอล มันทำลายหมด หมายความว่าสิ่งที่จะตามมาก็คือ พอคุณไปลดประสิทธิภาพการทำงานของตับแล้วเนี่ย ตับมันก็ต้องชดเชย ชดเชยโดยการทำงานหนักขึ้น คนที่กินสแตตินมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาเรื่องตับ เพราะมันทำงานหนัก แล้วคนที่กินตามผมกินไข่ต้มวันละ สองสาม ฟองเนี่ย คุณเชื่อผมเถอะ แอล ดี แอล ที่หมอเขาเรียกว่าคอเลสเตอรอลเลวอ่ะ เป็นสิ่งที่เลวของหมอ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งที่เลวของคุณ และไม่ใช่สิ่งที่เลวสำหรับผม คนที่กินไข่ต้มกินไขมันอิ่มตัวเยอะๆ กินขาหมูประจำ ไม่ค่อยกินข้าว แอล ดี แอล จะพุ่งสูงปี๊ดเหมือนผมนี่แหละ สิ่งที่ผมบอกคือสิ่งที่ผมทำ ไม่ใช่ว่าผมบอกคุณอย่างหนึ่งแล้วผมตัวเองไปทำอีกอย่างหนึ่ง ผมกินไขมันอิ่มตัว กินไข่ต้มเยอะ กินน้ำมันมะกอก หลีกเลี่ยงแป้ง น้ำตาล อาหารแปรรูปจากโรงงาน และหมอหลายคนก็ไม่ทราบว่าคนที่มีคอเลสเตอรอลสูงนั้นมีแนวโน้มอายุยืน ไม่ใช่อายุสั้น แต่หัวใจวายนั้นมันไม่ได้เกิดจาก แอล ดี แอล อย่างที่เข้าใจ สาเหตุหลักมันมาจากการกินแป้งและน้ำตาล อาหารแปรรูปของทอด โดยเฉพาะน้ำมันพืชที่ยกย่องกันมาร่วม สี่สิบ ปีว่ามันดีนักดีหนา ผมต่อต้านหัวจนฝา จนเขาบอกว่าผมเนี่ยเป็นพวกสุดโต่ง ไม่กินน้ำมันพืชขวดใสๆ ถ้าคุณไปดูสังเกตในร้านอาหารตามสั่ง ไอ้คราบน้ำมันที่มันเกาะอยู่บนฝ้าบนเครื่องดูดฟันของเขา สมัยที่เขาใช้น้ำมันหมูนั้นมันไม่เป็น แต่พอมาใช้น้ำมันพืช น้ำมันพืชมันเจอความร้อนเมื่อไหร่ มันเป็นไขแข็งเลย ก็แสดงว่าน้ำมันพืชมันเปลี่ยนสภาพเมื่อโดนความร้อน ขณะที่น้ำมันหมูน้ำมันมะพร้าวมันไม่เปลี่ยน ไอ้ไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันไม่นิ่ง มันพร้อมที่จะเปลี่ยน พร้อมที่จะทำปฏิกิริยากับออกซิเจน แต่นั่นยังไม่เท่าไหร่ ไอ้สิ่งที่เรียกว่า refined oil ก็คือน้ำมันที่ผ่านการสกัดด้วยสารเคมี ที่ราคาถูกๆใส่ขวดใส คุณเอาเข้าตู้เย็นมันก็ไม่เป็นไข แล้วมันก็ไม่มีกลิ่นหืนด้วย ไอ้น้ำมันที่ไม่มีกลิ่นหืนนี่แหละ คือสิ่งที่ผมต่อต้าน อาหารที่ผมกินนั้นเรียกว่า low carb หลายคนได้ประโยชน์จาก low carb เพราะว่าอิ่มทน แต่นั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้น จุดที่สำคัญในการกิน low carb และกินวันละมื้อก็คือคุณจะเกิดพลังงานที่เรียกว่าคีโต และอย่าสับสนกับอาหารคีโต ถ้าเกิดคุณกินวันละมื้อได้และ low carb ได้ คุณจะใช้พลังงานที่เรียกว่าคีโตได้ เกิดสภาวะร่างกายที่เรียกว่า ketosis แต่ถ้าเกิดคุณกินมื้อเดียวไม่ได้ คุณจำเป็นต้องกินสองมื้อ หรือบางคนต้องกินสามมื้อ ถ้าคุณกินอาหารแบบปกติแบบคนทั่วไป คุณจะไม่มีพลังงานคีโต คุณจะต้องกินอาหารคีโต เพราะฉะนั้นคนที่กินมื้อเดียวได้ถึงได้เปรียบ คุณไม่ต้องกินอาหารคีโตก็เกิดคีโตได้ และพลังงานคีโตนั้นทำให้คนอายุยืนไม่เป็นเบาหวานและอื่นๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นไอ้ลัทธิสุดโต่งของผมเนี่ยมันก็คือลัทธิที่สนับสนุนให้คนเกิดพลังงานคีโต และการกินวันละมื้อเนี่ยไม่ใช่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นกรรมกรแล้วคุณจะกินวันละมื้อไม่ได้ เพียงแต่ในระยะแรกร่างกายคุณไม่เคยชิน ร่างกายคุณจะโหยหาแต่พวกแป้งน้ำตาล เพราะมันเคยชินกับการใช้พลังงานจากแป้งน้ำตาล มันไม่เคยชินการใช้พลังงานจากไขมัน มันก็ต้องค่อยๆฝึก อาจจะใช้เวลา สองสาม เดือน ช่วงแรกคุณอาจจะมีอาการโหยหาหรือว่าเหนื่อยง่าย อย่ายอมแพ้ คุณต้องสวิตช์กลับมาเป็นมนุษย์เหมือนกับมนุษย์ถ้ำ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือสวิตช์จากพลังงานวัวกินหญ้ามาเป็นเสือที่กินไขกินโปรตีน คุณสามารถอดข้ามวันได้ถ้าเกิดคุณมีพลังงานคีโต คนไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นใช้พลังงานกลูโคสจากแป้งจากน้ำตาล พอคุณกินแป้งกินข้าวเข้าไปได้ครึ่งชั่วโมง ร่างกายคุณก็อ่อนเพลีย โหยหาคาเฟอีน เครื่องดื่มชูกำลัง แต่ถ้าเกิดคุณเกิดพลังงานคีโตแล้ว คุณไม่ต้องโหยหาสิ่งเหล่านี้ คุณมีกำลังตามธรรมชาติ เหมือนเสือไม่ได้กินอาหารมาสองวันก็ยังมีแรง ขณะที่วัวถ้ามันไม่ได้กินสี่ชั่วโมงเนี่ยแรงมันก็หมดละ มันต้องกินกันทั้งวัน เพราะมันใช้แป้งใช้น้ำตาลใช้กลูโคส และถ้าเกิดคุณมีคีโตมาได้หลายเดือน คุณจะเกิดสภาวะที่เรียกว่า fat adapted ก็คือไม่หิว คุณสามารถอดข้ามวันได้ และถ้าเกิดคุณเป็น truly fat adapted ก็คืออดเท่าไหร่ก็ไม่หิว เราขีดเส้นเอาไว้ที่ เก้าสิบห้า ชั่วโมง ซึ่งนิยมเรียกกันว่า เก้าสิบหก ชั่วโมง เพราะมันหมายถึง สี่ วันเต็ม คุณก็จบขั้นสูงสุดเรียกว่าสภาวะฤาษี และสิ่งเหล่านี้คุณรู้คุณเข้าใจด้วยการปฏิบัติ คือคล้ายกับพุทธศาสนาในแง่ของความเป็นสันทิฏฐิโก และเมื่อคุณปฏิบัติได้ดีแล้ว คุณเห็นผลว่ามันดีแล้ว คุณก็อยากจะเชิญชวน เอหิปัสสิโก ให้คนอื่น คนที่คุณรักมาทำตาม มีคนถามว่าถ้าเกิดไม่มีเงินจะซื้ออาหารเสริมเนี่ย พอมีอะไรที่คนจนจะกินได้บ้าง และมันไม่ใช่เฉพาะคนจนครับ ผมแนะนำทุกคนให้กินก็คือเครื่องเทศ ประมาณสิบกว่ารายการ ที่ผมทำกินเอง แล้วก็มีคนอยากจะให้ผมทำขาย เพราะเขาขี้เกียจหาส่วนผสมแล้วมาใส่แคปซูล และผมแนะนำให้คุณทำกินเอง แต่ถ้าไม่มีเวลาทำ คุณก็สามารถสั่งซื้อได้ที่น้องชายผมตามสไลด์ที่เห็น ราคานี้ถือว่าขายถูกมาก ค่าวัตถุดิบกับค่าแรง บวกกำไรนิดหน่อยเท่านั้นเอง ผมแนะนำให้คนกินเบอร์รี่ อย่างละนิดอย่างละหน่อย ไม่ต้องกินมาก แต่ขอให้กินทุกวัน มันเปรียบได้กับอาหารเสริมตามธรรมชาติ มันเป็นส่วนที่ดีที่สุดของผลไม้ และมันมีน้ำตาลน้อย เอาละครับ มาถึงจุดสำคัญ ไหนๆเขาก็บอกว่าผมเป็นลัทธิสุดโต่งแล้ว ผมก็ตั้งศีลห้าซะเลย ข้อที่หนึ่ง ห้ามกินเกินสองมื้อ หมายความว่าห้ามกินระหว่างมื้อด้วย ยกเว้นยา ชา กาแฟ แร่ธาตุไขมันเล็กๆน้อยๆ โดยเฉพาะที่ส่งเสริมการใช้พลังงานคีโต หรือออโทฟาจี ตีซะว่า สิบห้ากรัม และมีหลายคนถามผมว่า อ้าว แล้วถ้าเกิดต้องกินยาสามมื้อล่ะ จะทำยังไง คำตอบก็คือ ถ้าเป็นยาที่ต้องกินก่อนอาหาร มันไม่ใช่ยากัดกระเพาะ แต่ถ้าเป็นยาที่กินหลังอาหาร อันนี้ไม่แน่ คุณจะต้องถามเภสัชหรือหมอ ว่ายาตัวนั้นมันกัดกระเพาะหรือเปล่า ถ้ามันไม่กัด ไม่จำเป็นจะต้องกินพร้อมอาหาร แต่ถ้ามันกัดกระเพาะ คุณก็ต้องกินไขมัน เช่นน้ำมันมะพร้าว หรือโยเกิร์ตที่ไม่หวาน หรือง่ายที่สุดก็คือไข่ โดยเฉพาะไข่แดงที่มันมีไขมันเยอะๆ ปริมาณเล็กน้อย มันไม่ทำให้คุณหลุดฟาส มันไม่ทำให้น้ำตาลขึ้น อินซูลินหลั่งออกมา กินให้เพียงพอแค่อุ้มยาที่มันกัดกระเพาะ ข้อที่สอง ห้ามกินของหวาน ไม่ว่าจะใช้น้ำตาลแบบไหน ผมไม่ได้พูดว่าห้ามกินน้ำตาล ผมบอกว่าห้ามกินของหวาน เพราะว่าความหวานนั้นคือยาเสพติดที่ฆ่ามนุษย์มากที่สุด ไม่ว่าความหวานนั้นมาจากน้ำตาลจริงน้ำตาลเทียม หญ้าบราซิล หรือผลไม้อะไรก็แล้วแต่ที่มีรสหวาน แม้ว่ามันจะไม่ให้พลังงานก็ตาม มันคือสิ่งเสพติดที่ฆ่ามนุษย์มากที่สุด ข้อที่สาม ห้ามกินข้าว ไม่ว่าข้าวขาวข้าวกล้อง แป้งขัดสี หรืออาหารแปรรูป อาหารแปรรูปก็หมายว่ามีการใช้อุณหภูมิที่สูง ทำให้มันเปลี่ยนสภาพไป ไม่ได้หมายความว่าให้คุณกินดิบทุกอย่างนะครับ หลายอย่างเนี่ยสุกมันดีกว่าดิบ อย่างเช่นมะเขือเทศ แครอท กะหล่ำปลีอย่างเงี้ย คุณเอาไปนึ่ง เอาไปใส่ไมโครเวฟสักหนึ่งนาที ให้มันสุกดีกว่ากินดิบเยอะ คุณค่าอาหารมันดีกว่ากันมาก และมันทำลายแลคตินส์ ซึ่งเป็นยาพิษที่พืชมันใส่เอาไว้ และวิตามินแร่ธาตุต่างๆ มันก็จะถูกนำมาใช้ได้ง่ายด้วย ในพืชบางอย่างที่ผมบอก ข้อที่สี่ ห้ามกินของทอด ไม่ว่าจะใช้น้ำมันอะไรก็ตาม ต่อให้ใช้น้ำมันมะกอก ผมก็ไม่สนับสนุนให้คุณกินของทอด เพราะว่ามันอุณหภูมิสูง แต่ว่ามันก็แน่นอนถ้าเกิดคุณใช้น้ำมันมะกอก รสชาติมันก็ไม่ค่อยอร่อยอะ แล้วก็มีคนเถียงกับผมว่ารสชาติมันพอใช้ได้นะ เอาน้ำมันมะกอก Extra Virgin Olive Oil มาทอด ผมก็สงสัยว่าไอ้ขวดที่เอามาใช้เนี่ย มันคงจะปนน้ำมันคาโนล่า น้ำมันถั่วเหลือง ปนมาเยอะมากเลย จนคนที่เอาไปทอดเนี่ยรู้สึกว่าเออรสชาติมันใช้ได้ เพราะว่า Extra Virgin Olive Oil จุดเดือดมันต่ำมาก มันจะไปอร่อยยังไงอ่ะ มันจะไปทอดอะไรได้ล่ะเนี่ย ผมสงสัยว่า Extra Virgin Olive Oil ที่ขายในเมืองไทย แล้วคนไทยเอาไปทอดนั้น มันปลอมปนกันในสัดส่วนที่สูงมาก มันอาจจะมี Olive Oil ที่มาจากสเปน หรือมาจากตะวันออกกลาง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และที่เหลือใส่ Canola Oil แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ติด label ว่าเป็นน้ำมันมะกอก Extra Virgin จากอิตาลี ออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่มีวัน Harvest หรือวันเก็บเกี่ยว ไม่มีวันหมดอายุด้วย ไอ้นี่มันหมายความว่ายังไง คุณลองคิดดูเองแล้วกัน และโดยเฉพาะขายราคาถูกถูก ขวดละ ห้าร้อย แล้วก็ทำเป็นว่าลดเหลือ สี่ร้อย สามร้อย บ้างละ คุณคิดเองแล้วกัน ดีที่เขาไม่ตั้งขวดละ สองพัน แล้วลดเหลือ สี่ร้อย ถ้าใช้น้ำมันมะพร้าวทอด มันก็ยังดีกว่าคุณใช้น้ำมันปาล์มที่แม่ค้าชอบใช้เพราะมันราคาถูกสุด แต่มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพอยู่ดี เพราะฉะนั้นห้ามกินของทอด ไม่ว่าทอดด้วยน้ำมันอะไรก็ตาม ยกเว้นแอร์ฟราย หม้อทอดที่ไม่ใช้น้ำมัน และข้อที่ห้าที่ผมเพิ่งบอกไปเมื่อสักครู่นี้ ห้ามใช้น้ำมันพืชขวดใสที่เรียกว่า Define Oil จำเอาไว้เลยก็คือน้ำมันปาล์ม น้ำมันรำข้าว น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันทานตะวัน คาโนล่า น้ำมันที่มาจากเมล็ดพืชทั้งหมดที่ผ่านกระบวนการทางเคมี แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่ามันผ่านกระบวนการทางเคมีที่เรียกว่า Define Oil ง่ายนิดเดียว ไอ้น้ำมันตัวไหนที่คุณเก็บไว้นาน แล้วมันไม่มีกลิ่นหืนเลย ไอ้นั่นน่ะคือตัวเลว น้ำมันที่ดีถ้าเกิดคุณเก็บไว้นาน มันจะมีกลิ่นหืน เช่นน้ำมันหมู น้ำมันมะพร้าวอย่างเงี้ย แม้แต่น้ำมันมะกอกแท้ๆ มันก็มีกลิ่นหืน มันถึงต้องมีวันหมดอายุ และวิธีการเก็บก็คือเก็บในที่มืด อย่าให้โดนแสง อย่าให้โดนออกซิเจน และโดยเฉพาะเก็บในที่เย็น มันก็ช่วยยืดระยะเวลาของการมีกลิ่นหืนได้ เอาละครับ นั่นคือศีลห้า คลิปหน้าจะเป็นจริยธรรมเจ็ด มีอะไรบ้างที่คุณควรทำ สำหรับคนที่จะเข้าลัทธิกินน้อยอิ่มนาน ลัทธิไข่ต้ม ลัทธิที่คนเขาบอกว่าสุดโต่ง ลัทธิของคนที่มีคอเลสเตอรอลสูง แต่สุขภาพดี ไม่มีใครหัวใจวาย ไม่มีใครเป็นโรคมะเร็ง หุ่นดี มีกำลังวังชา มีคนถามว่าถ้าเกิดไม่มีเงินจะซื้ออาหารเสริมเนี่ย พอมีอะไรที่คนจนจะกินได้บ้าง และมันไม่ใช่เฉพาะคนจนครับ ผมแนะนำทุกคนให้กินก็คือเครื่องเทศ ประมาณสิบกว่ารายการ ที่ผมทำกินเอง แล้วก็มีคนอยากจะให้ผมทำขาย เพราะเขาขี้เกียจหาส่วนผสมแล้วมาใส่แคปซูล และผมแนะนำให้คุณทำกินเอง แต่ถ้าไม่มีเวลาทำ คุณก็สามารถสั่งซื้อได้ที่น้องชายผมตามสไลด์ที่เห็น ราคานี้ถือว่าขายถูกมาก ค่าวัตถุดิบกับค่าแรง บวกกำไรนิดหน่อยเท่านั้นเอง ผมแนะนำให้คนกินเบอร์รี่ อย่างละนิดอย่างละหน่อย ไม่ต้องกินมาก แต่ขอให้กินทุกวัน มันเปรียบได้กับอาหารเสริมตามธรรมชาติ มันเป็นส่วนที่ดีที่สุดของผลไม้ และมันมีน้ำตาลน้อย เป็นส่วนหนึ่งของโปรตีนที่คุณควรจะได้รับ ไม่ใช่วันๆเอาแต่กินแต่เนื้อสัตว์ และทุกครั้งที่ผมพูดถึงสัตว์ อยากจะให้คุณกินสัตว์ ผมไม่ได้ใช้คำว่าเนื้อสัตว์ ผมอยากให้คุณกินสัตว์ทั้งตัว มันก็ต้องเป็นสัตว์เล็กๆที่คุณสามารถกินได้ทั้งตัว อย่างเช่นปลา แต่ถ้าเกิดคุณกินทั้งตัวไม่ได้ก็ขอให้คุณเน้นเครื่องใน และถ้ามีปัญหาเรื่องการขับถ่ายก็ Extra Virgin Olive Oil หรือที่นิยมเขียนเป็นตัวย่อว่า อี วี โอ โอ ลืมบอกไปว่าหมอที่เตือนผมว่าผมจะมีโอกาสหัวใจวายสูงนั้นท่านเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ไม่เกี่ยวกับโรคหัวใจ สวัสดีครับ ผมพยายามอ่านทุกคอมเมนต์แต่ว่าคอมเมนต์ที่จะโผล่มาให้ผมเห็นก่อนก็คือคอมเมนต์ของสมาชิกที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้ที่ท้ายชื่อเขาเวลาเขาคอมเมนต์ คุณสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้โดยการกดปุ่มจอย
เหมือนในคลิปเลย
ใช่
ครับผมแต่เอาจริง ๆ คือดูแบบใสกิ้งเลยนะครับอาจารย์
ทำ ไอ เอฟ ผมกินวันละหนึ่งมื้อ
อ่า
เราพบในหนูว่าหนูที่กินวันละมื้อเนี่ยหรือกินแบบอดอดอยากอยากๆนะอายุมันยืน
<laughs> ครับ อ๋ออายุยืนกว่า
แล้วไม่เป็นโรค
อ๋อ
นะไอ้หนูที่กินอาหารไม่จำกัดอ่ะ
อืม
อายุสั้น ไอ้หนูที่อดอดอยากอยากอ่ะปรากฏว่ามันแก่ช้า